สวัสดีครับพ่อแม่ พี่น้องทุกๆคน ทุกๆท่านครับยามค่ำคืน ดึกดื่นนะ บางคนยังไม่นอน เพราะว่ายังไม่ง่วง หรือว่าหลับตั้งแต่หัวค่ำไปแล้ว นะนอนอะไรนักหนานะ นอนมาจนแก่แล้ว ตื่นมาดึกๆมานั่งคิดโน่นทำนี่ เดินลงชั้นล่าง ขึ้นชั้นบน ปีนหลังคามั่งอะไรมั่ง แอบดูคนอื่นเขา ว้าว <laughs> หาเรื่องใส่ตัว ครับ ปีนหลังคา ขึ้นไปดูแมวมัน วิ่งจับหนูกระเบื้องแตก <laughs> อาจารย์แอดง่วงนอนเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งมาถึง จากสนย ครับ ก็เลยมีของติดไม้ติดมือมาฝาก คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ยังไม่นอน เพราะบางคนก็รอ เผื่อมี ชุดเดียวเด็ดๆ ไม่มี ครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้เป็นระยะไปครับ ชุดเดียวเด็ดๆก็ประมาณสี่โมงเย็นของวันที่หนึ่ง ว้า <laughs> พูดอย่างนี้ก็โดนปูนทีครับบางคนบอกหูผึ่งเริ่มยั่วแล้วนั่นน่ะ กำลังง่วงอยู่ดีๆปลัวเขาให้ โมโหจัดเลยใช่ไหมครับสี่โมงเย็นมาเอาไปชุดเดียว คืนนี้จะมาแจกสูตรมาครบล่างครับ เป็นเลขเคลียร์ด้วยแล้วก็มาครบด้วย คือมาบางงวดก็มาไม่ครบนะ แต่ส่วนมากจะมาครบ ก็เลยเอามาไว้ให้ คุณผู้ชม ไว้เป็นอาวุธ เอาไว้แจกตามวงเล่า <laughs> ว่าตัวข้าเองก็ มีทีเด็ดนะ จดไว้ดีครับ ใส่กระเป๋าไว้ โอกาสดีๆควักออกมาแจกวงเล่าเลย เผื่อฟลุก เผื่อฟุกได้ค่าเหล้า สักขวดสองขวดเนาะ เผื่อกลายเป็นคนดังของหมู่บ้านนะ เฮ้ย เซียนมาแล้วเซียนมาแล้วเดี๋ยวก็วิ่งหากันนะโตหากันไอ้ควักเลยนะ ครับ สูตรบางสูตรนี้มาแต่จันนั่นเดินดีมาก บางคนไม่ชอบเลขนั้นแต่เลขนั้นเสือกออกนะ โอ้ บางคนก็เอาไปเล่นจนรวยนะ สูตรนี้ก็เดิน สิบเก้างวดครับผิดบ้างแต่เอาเป็นเลขเคลียร์ได้สักระยะหนึ่งนะ ดีกว่าไม่มีอะไรติดมาติดมือ ไหนๆก็รอจนดึกแล้วนะ นั่งตบยุงใหญ่เลยนะ ป้าบก็ให้ อือหือ ระวังเป็นโรค พิษสุนัขบ้าครับ ยุงกัด เอาเอ้ย มีด้วยเหรอยุงกัดเป็นโรคพิษสุนัขบ้า คือยุงกัดเสร็จแล้วก็ โมโหนะไปเตะหมาเขาให้ หาว่าหมาไม่ช่วยตบยุงให้ <laughs> หมาก็งับเขาให้ที กุศามาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว พอดี หมาเป็นโรคด้วยเลย กลายเป็นติดโรคพิษสุนัข บ้าเข้าไป ถ้าเกิดหมามัน คิดหวยเป็นนะ กลายเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหวย <laughs> โอ้เอาดีกว่าครับ ท่านผู้ชมเริ่มตาเขียวปัดแล้ว คุณผู้หญิงบอกว่า ไว้ ฉันก็อุตส่าห์มานั่งรอยันดึก มาบ่นอยู่นั่นแหละโม้จังผัวก็รออยู่นั่นแหละ ผัวนี่ก็เจ้ากรรมไม่ได้กอดก็นอนไม่หลับ เวรกรรม ฉันจะเอาสูตร อาจารย์แอดเผื่อแถมเนี่ยคืนนี้ก็แถมนี่แหละเดี๋ยวรีบๆเข้า ผัวนอนรออยู่แล้วป่านนี้หรือหลับไปแล้วไม่รู้นะ ผัวเป็นโรคขาดความอบอุ่นครับ เริ่มได้แล้วมั่งเนี่ยผม ว่านะ ครับเดี๋ยวนะ นี่แน่ ครับ เพลินๆคุยเล่นๆกันนะครับ อาจารย์แอดไม่มีเพื่อนคุย ก็มาคุยกับคุณผู้ชมนี่แหละครับดึกดื่นนะ เราอยู่คนละทิศ บอกหน่อยครับว่าคุณผู้ชมที่น่ารักอยู่ที่ไหนบ้างอะ มีคนหนึ่งก็บอกเขาอยู่เกาหลีนะผมเออคิดในใจตอนขับรถว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ผมก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ จะเกาเป็นเพื่อนคุณ คุณเกาหลีผมก็เกา หลัง นะ อย่าให้น้อยหน้ากัน อยู่ที่ไหนครับอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยอยู่อยู่ประเทศลาว แต่มีหลายประเทศนะ ที่ Google รายงานมาว่าคุณผู้ชมของอาจารย์แอด อยู่หลายประเทศมากเลยนะ โอเคครับมาดูสูตรนี้นะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หกนี่ออกห้าหกก็อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวแล้ววะเคลียร์ งวดที่สองครับแปดหนึ่งสองห้าเจ็ดออกหนึ่งแปด ได้สองตัวแล้วเว้ย อุ้ย งวดที่สามครับสี่เจ็ดแปดหนึ่งสามออกหนึ่งสี่ นี่ แน่ เนี่ยครับนี่ครบนะ น่าสนใจใช่ไหมครับนี่นี่เดินยาวเลยแหละ งวดที่สี่ห้าแปดเก้าสองสี่ออกสี่ห้า นั่นแน่ มาสองตัวด้วย งวดที่ห้าครับสี่เจ็ดแปดหนึ่งสาม ออกหนึ่งเจ็ดนะครับนี่เลขล่างนะ มีเจ็ด มีหนึ่ง งวดที่หกครับสองห้าหกเก้าหนึ่งออกสองเก้า นี่ นี่อุ้ยนี่นะครับ ครบนะ งวดที่เจ็ดอ่า เจ เจ็ดใหม่ละขาเป๋เลย สามหกเจ็ดศูนย์สองครับออกเจ็ดศูนย์นี่ไงครับนี่ไงอ่าดูไปดูไปครับ งวดที่แปดครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ อาจารย์เจ็บคออยู่ ค่อยๆพูดเบาๆซอฟๆหน่อย งวดที่แปดเก้าสองสามหกแปดครับออกหกเก้านะ หกเก้า จะถอดแว่นก่อนดีกว่า โอ้นะ ถ้าสายตามันต้องวันนะสายตาสั้น แปดร้อยห้าสิบนะตอนนี้ วันที่แปดครับ เก้าสองสามหกแปดนะ หกหกเก้าครับ เนี่ยเราต้องทำใจรักเลขไว้ เอาไว้ต่อสู้กับเจ้ามือนะ นี่มาครบนะ วันที่เก้าครับสามหกเจ็ดศูนย์สองออกสองสามนะ นี่แน่ อุ้ยจิ้มผิด นี่ครับ พอถอดแว่นปุ๊บจิ้ม ผิด เดี๋ยวไปจิ้มมาไม้กระดานแหละจะประคุณเอ้ย เดี๋ยวจะใส่แว่นต่อ อ้าว มาใส่แว่นนี่ก็นะ เอ้ยยะ แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดครับ ถอดแว่นดีกว่า หกเจ็ดเก้าโอ้นี่มาตัวเดียว ก็ถือว่าเป็นเลขเคลียร์นะเออเดินหลักสิบอยู่นะครับหลักสิบ วันที่สิบเอ็ดครับ อุ้ยหมุนหน่อยที่เออ สองห้าหกเก้าหนึ่งครับออกเก้าศูนย์มาเก้านะยังมีเก้าอีกตัวหนึ่ง แน่ วันที่สิบสอง หนึ่งสี่ห้าแปดศูนย์ครับ แต่พูดถึงมันก็มาบนมาล่างนะ นะออก เก้าศูนย์วันที่สิบสองครับหนึ่งสี่ห้าแปดศูนย์ออกแปดสาม นี่มาแปด วันที่สิบสามอ่ะตอนนี้เริ่มมาครบแล้วนะ นี่ เก้าสองสามหกแปดครับออกสามแปดนี่ สามแปดมาครบกับห้าตัว เอาตัวดับ มาตัดออกก็ได้ครับที่ อาจารย์แอดโพสต์ไปให้ดูแล้ว ซี ไอ แอด เนี่ย วันที่สิบสี่ครับหกเก้าศูนย์สามห้าออกเก้าห้าเนี่ยเห็นไหม มาครบอยู่นะ สิบห้าครับ แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดออกห้าเจ็ด วันที่สิบหกนะ ห้าแปดเก้าสองสี่ออกแปดสอง นี่ แปดสองนะ ป้าบเขาให้นี่ เดี๋ยว อุ้ย อาจารย์เล่นน้ำหน่อยครับ คม เจ็บคอและคอจะแห้ง อุ้ย ป้า ดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลาก นะค่อยๆตามดูนะครับ มีสิทธิ์รวยได้นะเพราะอาจารย์มีข้อมูลดีๆอยู่ วันที่สิบเจ็ดนะสี่เจ็ดแปดหนึ่งสามครับนี่ ออกแปดสามมาครบนะ วันที่สิบแปดก็สามหกเจ็ดศูนย์สองโอ้นี่มาครบเยอะหน่อยเนี่ยนะ ออกสามหกนะ นั่นนะ เฮ้ยวันนี้ โอ้สามหกวันที่สิบเก้าครับห้าแปดเก้าสองสี่นะออกเก้าสองนะ วันที่แล้วนี่นะ วันที่ยี่สิบครับสี่เจ็ดแปดหนึ่งสาม นี่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ ดูทุกคลิปนะ วันนี้ดึงได้แล้วเนี่ย เลขล่างเนี่ยชนตัวไหน นะ มันดูครับมาทุกวันเถอะ จะได้ของดีไป ถ้าเดี๋ยวลืมวิธีทำนะยุ่งเลย อุตส่าห์โมไว้ไว้เดี๋ยวใส่แว่นก่อน สูตรอยู่ตรงไหนเนาะเนาะเนาะนี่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  ป้าบอ่าอีกแล้ว อืมอุ้ยตัวเล็กกันก็ มันก็หดหมีเลย เดี๋ยวนะ ป้าบอ๋อมันไม่ขึ้นอ๋อก็ต้อง ขยายตรงโน้นเดี๋ยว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  ขยายที่ฟอนต์ แน่ใจเย็นครับเดี๋ยว ป้าบก็ให้แล้ว ปึ๊บอ้าวใหญ่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีทำตามนี้เลยครับไม่ผิดหรอก ร้อยบวก สิบครั้งหนึ่งนะบวกสิบครั้งหนึ่งบวกหน่วยครั้งหนึ่ง บวกร้อยครั้งที่สาม บวกสิบครั้งที่สี่บวกโค้ดศูนย์บวกสามบวกหนึ่งบวกสามบวกสองนะครับ เอาเอาไปทำตามนี่แหละ เหมือนที่อาจารย์เคยวางเลขเรียงไว้ให้ครับ เกินนี้เริ่มคัดจมูกแล้ว นะ นะใครเหงาใครโดดเดี่ยว ใครว้าเหวี่ยว นะ ใครไม่มีเพื่อน ก็มาที่นี่ครับ อาจารย์แอดกะละไม จะร้องเพลงกล่อมท่าน จะพาท่านเข้านอนด้วยสูตร หวย ผิดบ้างถูกบ้างสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ พี่ เบียร์หมดกี่ขวดแล้ววันนี้คนนั่นนะที่นั่ง ตาปลือนั่นนะ นะ ผัวกินเบียร์วันละสามขวด เมียเก็บขวดขายวันละสามใบ คุ้มเนาะ โอ้ตาขวางแล้ว อะไรบอกสูตรดีๆมาแกวะ คนกำลังกินเบียร์โอ้ขอโทษครับพี่ คนที่ ผมมองเห็นอ๋อไม่ใช่นี่นา ขอโทษครับพี่ผมมองเห็น ว่าคนกินเบียร์อยู่ ที่จริงมันเป็นโค้ดเป็นศูนย์เป็นสามเป็นหนึ่ง มองเป็นเบียร์สามขวด ขออภัยครับ อ๋อ พี่กินไปห้าขวดเหรอครับ โอ้ตะกละนะ กินเอาแชมป์เหรอพี่เบียร์นะ พรุ่งนี้เว้นค่ากับข้าวลูกกินมั่งนะ เลี้ยงลูก ให้ลูกกินดีๆหน่อยนะพี่นะ เบียร์เบอร์น่ะ กินน้อยหน่อยผสมน้ำด้วยก็ได้นะเบียร์ขวดหนึ่งนะ ลินครึ่งแก้วผสมน้ำอีกครึ่งแก้วนี่มันก็ประหยัดดีนะพี่นะ ใส่โซดาไม่ต้องไม่ต้อง เอาน้ำในโอ่งเลยครับโอเคครับผมไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เริ่มยั่วผมแล้ว เอาสูตรไปใช้นะพี่นะครับสวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวกวดปลิวมาไปละ บ๊ายบายครับคุณผู้หญิงจุ๊บจุ๊บครับ